สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
2 นาทีรับรูปเลยนะครับ
ทุกคนทุกท่าน เข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะ
สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับแล้วก็ ลูกคู่กับหลวงตา
สาธุนะคะ สาธุค่ะ
ต่อแถวเลยนะครับ ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งเดียวกัน
สาธุ
อยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ฝั่งโน้นเลยครับอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับอย่าอยู่คนละฝั่งเด้อถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้าด้วยครับผม กระเป๋าตังค์เอาออกก่อนนะครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ หลวงตาท่านจะมุ่งหน้าพระธาตุเรนูใช่ไหมพี่ พระธาตุเรนูอำเภอ เรนูนะคะ จังหวัดนครพนม มุ่งหน้าพระธาตุเรนู อำเภอเรนูจังหวัดนครพนมค่ะ สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ กับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ สาธุ
ปลูกแล้วของยาย
สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับศรัทธาบารมี คนทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ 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 อ้าวผู้นี้บ่ได้ไปสอบน้ำหมู่บ่
ผู้นี้เรียนเอกชนเขาสอบเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
ได้อยู่พอดีได้รูปนึก
อุ้ย สาธุค่ะ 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 สาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ ว่าเป็นหยังพ่อมา สาธุค่ะ สาธุค่ะคุณยาย
โอ้ยเกือบบ่ทัน
เทศบาลตำบลธาตุพนมนะคะ สาธุค่ะ พระธาตุเรณูหนูเบิ่งเมื่อคืนมัน17เด้แม่นบ่
ไม่เป็นไง
เฮ้อบ่แม่น
ในหนัง
พระธาตุแหม17บ่ เออหนู ประมาณนั้นเนาะพี่เนาะเพราะว่าหนูเบิ่งแน่นั่นเมื่อคืน บรรยากาศเช้าๆนะคะหลวงตาท่าน ธุดงค์มุ่งหน้า พระธาตุเรณูอำเภอเรณู <laughs> พระธาตุเรณูอำเภอเรณู จังหวัดนครพนมนะคะ <laughs> ถอดหมวกออกค่ะ เอาผ้าออกน้ำพี่ สาธุค่ะ สาธุจ้า โรงเรียนธาตุพนมนะคะโรงเรียนธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ยกถวายเลยจ้า สาธุค่ะ สาธุจ้า สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนานะคะกับศรัทธาทุกคนทุกท่าน อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นสะพานบุญต่อๆกันไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ